ปิ้งหยังนะเจ๊
ปลาทู
ปิ้งปลาทูท่านผู้ชมนะครับ จังมากินข้าวแลงนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
คนมันอะไรสุกแม่บ่าว
ปลาทูใหญ่
ตัวใหญ่ค่ะ
นะครับ อู้ ตัวใหญ่อยู่ที่เจ๊ ตัวละ 50 บาทท่านผู้ชม
ใหญ่อยู่นี่เนาะ
เป็นตะมันดีบ่าวเฒ่าว่า จะเฮ็ดเมนูหยังต่อบัดเนี่ย
ตำแตงค่ะ
มื้อนี้ตำแตงท่านผู้ชม ขาดบ่ได้
โทษเด้อค่ะ โทษเด้อ
ขาดบ่ได้ตำบักหุ่งนะครับ เมนูตำบักแตง
ตำบวกกับปิ้งย่างมันก็แซ่บ
กับปิ้งปลาทูท่านผู้ชม
บ่เฮ็ดเผ็ดดอก
คิดอยากไหมพี่น้องนะครับ เอานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะผม พ้อกันคือเก่านะครับ เวลากินข้าวนะครับ คืนวันที่ 4 มีนาคม 2568 นะครับ พ้อกันคือเก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ จะพ้ออยู่บ้านเจนี่ เวลายามมื้อแลงกับเวลากินข้าวนะครับผม ถ่าย FC ได้เบิ่งจักหน่อย
โว้
โอ้ ยังไงเจ๊
รุนแรง รุนแรง
ยังคือพงกับไอ้พุ่งกระจายแต่บักกอกท่านผู้ชม
จะเป็นเห็ดแห้ง
เออ เจแล้วใส่บักกอก
FC ว่าจะเป็นเจจะเป็นเห็ดแห้ง โอ้ โอ้ย
เออ เดี๋ยวพลิกปลาทูให้เจก่อน
เบิ่งเห็นไหมคะ
เออ บ่แม่นไหม้แล้วบ่ท่านผู้ชม
บ่าวเฒ่าอยู่แล้วมันคือโผดคือโผด
คือโผดคือโพดแท้ ตำเอ เกือบไหม้เท่าไหร่ท่านผู้ชมนี่ เอานะครับ หอมปลาทูตัวใหญ่ๆ
น้ำหอมบักกอกนี่บ่าวเฒ่า
โอ้ ท่านผู้ชม เจไหม
เป็นโพดเนาะ
คือคักแท้
ตำแตงบ่เฮ็ดเผ็ดดอก
ตำแตง ท่านผู้ชม เอาจังมากินข้าวนำกันนะครับ
ค่ะ
ถ้า FC เบิ่งสีสัน อู้นะ นะครับ ตำบักแตงนี่ต้องซดเอา บ่ต้องคุย เอาซ้อนซดเอา
แม่น
เดี๋ยวบ่าวเฒ่า ไหม้แล้ว ปลาทูไหม้แล้ว
ไหม้แล้วปะ
ใส่จานท่านผู้ชมไปเบิ่งปลาทูให้เจ ยังทันได้ไหม้ ยังครับ ยัง ทางย่านปลาทูไหม้อยู่ โอ้ย บักกอกคือฟงคักแท้เจ
โอ้ย ปูเลย
เอานะครับ บาดนี้จังมากินข้าวนำกันท่านผู้ชมนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ แล้วแล้วแล้วบ่าวเฒ่า
แล้วแล้วท่านผู้ชม มากินข้าวแลงนำกัน เอานะครับ
อ้าว
แกงอ่อมพวงไข่ ปาดนะครับ บ่ต้องห่วงเด้อฝีมือเจ มื้อนี้คือมีน้ำอยู่เจ
เอาก็ว่าบ่าวเฒ่ามา อันสิว่าจะฟังเขาเจ้าเลยว่าเฮ็ดเฮ็ดหลายสิว่าอยู่นี่เนาะ
เออ เต็มหม้อนะครับ กินสามคน มื้อนี้แม่หมูเพิ่นบ่กินนำท่านผู้ชม แม่หมูเพิ่นบ่กินนำนะครับ หยังล่ะเต้าหู้ เต้าหู้ก็อยู่เลาะบ่าวเฒ่านี่ท่านผู้ชม เต้าหู้นี่
เต้าหู้ยาเด้อ
เออ วนบ่าวเฒ่าอยู่นี่ เพิ่นเสียอยู่ดอกท่านผู้ชม เพิ่นบ่ดื้อ
เอากินรสตัว
มา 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 มา
ยา
แต่วินเพิ่นก็กินอยู่โต๊ะประจำ ประจำตำแหน่ง ตักเจตัก นะครับ FC ก็รอ
เอาตาก่อนเด้อ
ครับ FC ก็รอท่านผู้ชมถามกันเข้ามาหลายนะครับ อ.ชมพู่นะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ชุดที่ให้ต่องวดชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มบ่าวเฒ่าก็ย้ำ FC ตลอดนะครับ ลงให้ FC นะครับ ชุดบน 49 มา 94 งวดที่ผ่านมา
จ้ะ
นะครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นตัดออก เพิ่นเน้นให้เหลือหน่อยโตนะครับ FC ก็รอกระถามกันเข้ามาหลายนะครับ กินข้าวแล้วนะครับผม จังไปชมไปฟังนำกันนะครับ เวลา 2 ทุ่มครึ่งหรือ 3 ทุ่มนี่แหละครับ เพิ่นนัดบ่าวเฒ่าไว้นะครับ คืนนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะลงให้เช้าวันที่ 5
มาค่ะ
มีนาคม 2568 นะครับ ลุยๆ เจ๊ นะครับ แกงอ่อมพวงไข่
พวงไข่
แกงอ่อมพวงไข่
นี่นะ
นี่ท่านผู้ชม
บ่าวเฒ่า นี่ สะออน สะออน
นี่ท่านผู้ชม เจ๊ หมกกระแซบเด้ พวก
มื้อ เอ้า
พวงไข่
มื้อหลังมาหมกก็ได้
เจ๊หมกเป็นอยู่บ่
เป็นจ้ะนะ ใส่
หมกพวงไข่
ใส่กระเบียมดิ
ใส่อยู่บ่เจ๊
ใส่เหรอเนาะ
เพราะว่าหมกพวงไข่ใส่หอม ใส่ผักอีตู่ ใส่
แม่นค่ะ
นี่แม่ ต้นหอมเนาะ นี่แม่ มาท่านผู้ชมมานะครับ ปลาทูใหญ่นะครับ ตำแตงนะครับผม จังไปฟังนำกัน กินข้าวแล้วนะครับ ค่ะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อน มากินข้าวนำเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม
มาค่ะ
พอกัน สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 4 มีนาคม 2568 นะครับผม เวลาจะ 3 ทุ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับ FC ถามกันมาเยอะนะครับ รอกันมาเยอะครับ อ.ชมพู่นะครับผม งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ชุดที่ อ.ชมพู่ให้ต่องวดนะครับ ชุดบน 49 อ.ชมพู่ให้เด่นบนเด่น 7 กับ 9 นะครับ วิ่งบน 7 กับ 9 ครับ เด่นเท่ากันนะครับ ชุดที่ให้ต่องวด 49 มา 94 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ถือว่ามา 49 นะครับ 94 มา 49 94 เอานะครับ ตอนนี้ อ.ชมพู่อยู่ในสายนะครับผม มาชมมาฟังนำกันนะครับ คลิปนี้นะครับจะลงให้เช้าวันที่ 5 มีนาคม 2568 นะ เพราะว่าดึกแล้วท่านผู้ชมนะครับ เวลา 3 ทุ่มแล้ว FC นะครับ เลิกงานมาก็อาจจะพักผ่อนนะครับผม มาฟังนำกันนะครับ สวัสดีครับ อ.ชมพู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บ่าวและคุณพ่อคุณแม่ FC น้องๆ นะคะ
ครับผม
ก็เนาะ อ.ชมพู่ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เอาใหม่สู้ต่อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เรานักรบนะคะ
ครับ
เรานักรบ
ถือว่าเข้า
แต่ก็
อ.ชมพู่ ถือว่าเข้าอยู่นะครับ ถือว่าเข้าอยู่นะ เพราะว่า อ.ชมพู่ให้ต่องวดนี่ 49 ให้ชุดเต็ม แล้วก็
ใช่ค่ะ
เลขเด่นเด่น 7 กับ 9 ด้วย นะครับ เป็นไง อ.ชมพู่ อากาศทางโน้น อากาศร้อนไหม
โอ้โห ร้อนมากเลยค่ะ พี่บ่าวเปิดแอร์ทั้งวันเลย คิดหวยไม่ได้หลับได้นอนทั้งวันค่ะ บ่าวร้อนมาก ผู้ต้องเปิดแอร์
บ่าวเฒ่ายิ่งออกเดินทางทั้งวันท่านผู้ชมนะครับ ปู๊ นะครับ อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนบ้านเรานะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
เอา พี่บ่าวพร้อมยังคะ
ครับผม
ค่ะ วิ่งบนนะคะ สายออกกำลังกายนะ
ครับ
วิ่งบน 1 กับ 3 นะ
วิ่งบนนะครับผม เดี๋ยวนะครับ วิ่งบน 1 กับ 3 ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
16 30 53 ค่ะ
16 3 30 หรือ 03 ครับผม
03 ค่ะ
16 นะครับ 03
53 ค่ะ
53 ครับ
93 63 83 ค่ะ
93 63 83
ใช่ค่ะ
ครับผม
เอา ล่างเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ
ครับ
ล่างวิ่ง 5 กับ 3 นะคะ
ครับ วิ่งล่าง 5 กับ 3 ครับผม
ใช่ค่ะ 36 37 57 17 ค่ะ
36 37 57
17 ค่ะ
17 ครับผม
17 ตัวชอบนะคะ 17 ตัวชอบ ผู้ก็เลยใส่ให้
ครับ นะคะ นะครับ บ่าวเฒ่านะครับ จะถามให้นะครับ เดี๋ยว FC ก็จะถามว่าวิ่งล่าง เด่น 5 กับ 3 ทำไมมี 17 นะครับ อ.ชมพู่บอกแล้ว
ตัวชอบ
เป็นตัวชอบ
ตัวชอบของ อ.ชมพู่นะ ตัวชอบนะคะ
ครับผม
ก็ชุดเต็มไปก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวก็โค้งสุดท้าย อ.ชมพู่จะลงหลักร้อยแล้วก็สามตัวให้นะคะ
และก็ชุดเน้นใช่ไหมครับ อ.ชมพู่
ใช่ค่ะ ชุดเน้นค่ะ นะคะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับ ชุดเต็มนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม บน 6 คู่ ล่าง 4 คู่นะครับ ติดไว้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ติดไว้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมาชุดเต็มอ่ะ ชุดเต็มบน 49 มา 94 นะครับ วิ่งบนนะครับ เด่นบน 1 กับ 3 นะครับ อ.ชมพู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
1 กับ 3 นะครับ จับคู่ 16 03 53 นะครับ 93 63 83 นี่คือชุดเต็มบนนะครับ งวดที่ผ่านมาชุดเต็มบนก็มา 49 94 นะครับท่านผู้ชม นะครับ วิ่งล่าง 5 กับ 3 36 37 57 และก็ 17 17 นี่เป็นตัวชอบนะ เพราะว่า 17 ไม่ติด ใช่ค่ะ ไม่ติด 5 กับ 3 นะ อ.ชมพู่นะ
ใช่ค่ะ ตัวชอบค่ะ ตัวชอบ
ครับ
นะคะ
โค้งสุดท้ายนะครับ อ.ชมพู่จะให้หลักร้อยนะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวหางเดียวนะครับ แล้วก็จะวงกลมให้ในชุดที่ให้ชุดเต็มนี้นะครับ รอโค้งสุดท้ายนะครับ จะไม่ตัดใช่ไหมครับ อ.ชมพู่
ไม่ตัดละค่ะ ไม่ตัดนะฮะ
จะวงกลมให้ใช่ไหม
วงกลมให้เลยค่ะ วงกลมให้เลยค่ะ
เอานะครับ มาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ.ชมพู่อยู่ในสายนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ชุดเต็มที่ อ.ชมพู่ให้ต่องวดนะครับผม เด่น 7 กับ 9 นะครับ ชุดเต็มมี 49 94 ชุดบนนะครับ ถือว่า 49 มา 94 โค้งสุดท้าย อ.ชมพู่ตัดให้เหลือน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัด 49 ออกนะครับ ชุดเต็มถือว่าเข้านะครับท่านผู้ชม นะครับ อ.ชมพู่ให้ต่องวดแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม นะครับ 16 มีนาคม 2568 ท่านผู้ชมเป็นแนวทางเด้อนะครับผม หาเฮามักก็จะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ วิ่งบนนะครับ เด่น 1 กับ 3 นะครับ 16 03 53 93 63 83 นี่คือชุดเต็มนะครับ วิ่งล่าง 5 กับ 3 36 37 57 17 17 นี่คือตัวชอบของ อ.ชมพู่นะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับ อ.ชมพู่จะให้หลักร้อย แล้วก็ชุด 3 ตัว แล้วก็วงกลมให้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เอานะครับ ถ้าใครนะครับดับ อ.ชมพู่นี่ครับผม แคปเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ 54 มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดับไม่อยู่นะครับ แต่ว่านี่บ่าวเฒ่าให้ FC แคปเอานะครับ ชุดดับ อ.ชมพู่นะครับ ชุดดับนะครับ เอานะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ นะครับ โค้งสุดท้ายจะเน้นให้ใช่ไหมครับ อ.ชมพู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อีกประมาณสัก 5 วันเนาะ
อีก 5 วันนะครับท่านผู้ชม รอก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าใครอยากได้ชุดสรุปนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในชุดเต็มนี้ใช่ไหมครับ อ.ชมพู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่า อ.ชมพู่บอกว่า คือให้เห็นชุดเต็มด้วยนะครับ เพราะว่ามันเข้าชุดเต็มนะครับท่านผู้ชม ตัวเน้นก็จะคัดเน้นให้ในนี้นะครับ แต่ถ้าใครชอบหรืออยากจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ก็ตามนี้ในนี้ใช่ไหม อ.ชมพู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ สามตัวรอโค้งสุดท้าย และก็หลักร้อยนะครับ เอาชุดเต็มไปก่อนนะท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เอา อากาศร้อนนะครับ อ.ชมพู่
ใช่ค่ะ ร้อน ร้อนมากเลยค่ะ
เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณครับ
ที่ว่าร้อนใจนี่ยุ่งเลยนะคะคุณพี่ค่ะ
ใจอย่าร้อนนะครับท่านผู้ชม กินน้ำเย็นๆ เยอะๆ นะครับ กินน้ำเย็นๆ เยอะๆ
ใช่นะ อากาศร้อนๆ ก็กินน้ำเยอะๆ กันนะคุณพ่อคุณแม่ค่ะนะ
ครับ
อีก 5 วันเจอโค้งสุดท้ายของ อ.ชมพู่นะคะ
ครับผม
ยังไงก็ไปดึงลอตเตอรี่กันไปก่อนเลยนะคะ 37 กับ 57 ข้างล่างนะคะ
นะครับ ขนาด อ.ชมพู่ยังไม่สรุปให้นะครับ อ.ชมพู่บอก 37 กับ 57 นะครับ ไปดึงไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ นะครับ
ใช่ค่ะ
37 กับ 57 นะครับ อ.ชมพู่
ใช่ค่ะ ให้ไปดึงไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหมดซะก่อนนะคะ
ครับ 38 83 มาแรงนะงวดนี้
นะคะ
เอานะครับ
จะเหลือ 37 นะคะ ค่ะ ก็ขอให้รวยกันนะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ดึงลอตเตอรี่กันไว้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ อ.ชมพู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ สายตรงสายด่วน อ.ชมพู่นะครับผม อ.ชมพู่มาบอกเกือบท้ายคลิปนะครับผม 37 กับ 57 นะครับ ชุดล่างนะครับ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับ เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณ อ.ชมพู่นะครับผม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับผม เป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่เพิ่นก็อยากให้ถูกทุกงวดนะครับผม แต่ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับ เป็นเพียงแนวทาง ถ้าเฮาเบิ่งแล้วเฮาชอบนะครับผม ก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ถ้าเฮาเบิ่งแล้วบ่ชอบ คือบ่าวเฒ่าบอกครับ เราก็ดูเฉยๆ นะครับผม คอมเมนต์สุภาพนะครับ ให้กำลังใจทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ ยามเข้าเฮาก็ชื่นชมนะครับ ยามบ่เข้าเฮาก็ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จั่งใดก็ <coughs> คอมเมนต์สุภาพนะครับ อากาศร้อนใจอย่าร้อนท่านผู้ชมนะครับ กินน้ำเย็นๆ เยอะๆ นะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ